ยันไม่ปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แน่นอนปิดกั้นยังไงก็จงยอมจะให้ระบาดหนักเหมือนจังหวัดอื่นหรือยังไง ครับประโยคท้ายนี้รอฟังว่าออฟเอามาจากไหนนะก่อนอื่นมีข้อมูลจะบอกเพื่อนๆก่อนว่าที่ตอนนี้คือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาปิดนะใช่ไหมว่าไม่ให้คนนอกเข้าที่ออฟเคยรายงานข่าวไปแต่ว่ามันจะมี ข้อ12อ่ะที่ว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆหรือยังไงก็ขอกับคือออฟไม่บอกช่องทางแล้วกันนะออฟก็ไม่ได้บอกว่าติดต่อแล้วจะได้ด้วยเพราะว่ามีคนเขาก็มีความพยายามก็คือแฟนเขานี่คือใกล้จะมาเต็มทนแล้วแล้วจองอะไรไปหมดแล้วด้วยแล้วอยู่ดีๆจะมาปิดแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้คือเขาจะปิดไม่ให้เข้าตั้งแต่วันที่3สิงหาใช่ไหม คนนี้เขาก็เลยพยายามติดต่อทุกช่องทางเลย ปรากฏว่าโอเคก็คือทางนั้นน่ะทางบกนั่นน่ะคือตัวเขาก็จะเข้ามาด้วยใช่ไหมทางบกนั้นน่ะเขาก็ยอมแต่ว่าก็แน่นอนตามกฎเกณฑ์ของจังหวัดแล้วก็คือ ก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ผลตรวจโควิด antigen test ไม่เกิน72ชั่วโมงนะตอนนี้เป็น72ชั่วโมงแล้วนะคือรายละเอียดเนี่ยไปถามเขาเองแล้วกันถ้าเกิดได้นะ ก็คือเขาพยายามติดต่อทุกช่องทางแล้วอ๊อฟไม่ขอบอกแล้วกันคือมันจะต้องแบบจำเป็นจริงๆเท่านั้นนั่นแหละใช่ไหมคือจองอะไรไปหมดแล้วอ่ะ แล้วก็มีชื่อเราจองอยู่แล้วด้วยหมายถึงว่าจะมาเจอกันน่ะก็ลองดูแล้วกันอาจจะได้คือไม่รับประกันนะก็ลองติดต่อทุกช่องทางดูว่าจะมาเจอคนในแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ได้จองอะไรไว้หมดแล้วแต่แน่นอนกฎเกณฑ์ก็ต้องเป็นกฎเกณฑ์ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีใครอยากให้ปิด ออฟก็ไม่ได้อยากให้ปิดไหนๆเปิดมาแล้วก็ควรจะเปิดต่อไปแต่สิ่งที่เราต้องฉะก็คือคนจัดการประเทศ ต้นเหตุที่ผ่านมาเนี่ยมันคือใคร เป็นเพราะความหละหลวมของใครปีที่แล้วเอาแต่เล่นเลขศูนย์ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆเอาแต่ชะล่าใจใช่ไหมสั่งวัคซีนมาช้าคือคนอื่นเขาไปจองกันตั้งแต่เนิ่นๆตัวเองไม่ทำคือผลปรากฏว่าคือตอนแรกเราก็คิดว่าเขาแบบมีอะไรซ่อนเงื่อนจริงๆไม่มีหรอกก็คือชะล่าใจประมาท ก็คือไม่ได้ไปเข้าร่วมสั่งวัคซีนมาช้าแล้วก็ทำเป็นไม่ยอมรับแล้วดันไปเร่งเอาวัคซีนคุณภาพที่ไม่ได้ดีมากมาด้วยฉะนั้นต้นเหตุของต้นเหตุเลยก็คือเรื่องนี้เลยทำให้มีการระบาดหนักขนาดนี้มีคนเสียชีวิตเยอะขนาดนี้ก็คือต้นตอแต่ว่ากลายเป็นว่าคนในประเทศเนี่ยตอนนี้วุ่นวายวุ่นวายแล้วก็ไม่มีใครได้ทันคิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปทั้งที่นอกจากจัดการช้าแล้วก็ยังเป็นต้นตอของการระบาดในหลายครั้งด้วยกลายเป็นว่ายังคงลอยนวลฉะนั้นการที่ออฟฉะเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าต้นตอก็คือตรงนั้นไม่มีใครอยากให้ปิดคุณอยากให้เข้ามาเยอะๆเพื่อให้มันระบาดหรือไงแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกวิดีโอตั้งแต่ออฟพูดมาเนี่ยนะออฟไม่เคยเลยที่จะคิดจะพูดให้คนทำงานท่องเที่ยว คือแรกๆอาจจะมีสงสารอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปีแรกๆอาจจะมีเผลอสงสารอยู่เพราะว่าตอนนั้นก็จะมีข่าวว่า กิจการปิดหมดเงียบยังกับป่าช้าอะไรคือเอาพูดไปแล้วแหละในวิดีโอก่อนนะ แต่ว่าพอทำพูดข่าวไปสักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นเด็กดีเอง เขาไม่ได้หัดดูโลกภายนอกจนถึงป่านนี้ก็ยังไม่ได้ดูเพื่อนๆต้องรู้นะครับว่าประเทศเปิดแบบนี้ เปิดในที่สุดเราก็ได้เปิดแซนด์บ็อกซ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่เปิดแบบนี้เปิดแบบจิตตกแบบนี้ แล้วก็อย่ามาพูดอีกนะว่าอยากให้ระบาดหนักหรือไงอะไรเงี้ยไปนู่นไปโทษคนข้างบนนู่นคนออกกฎนู่นอย่างที่บอก อย่ามากัดกันเองใช่ไหมฉะนั้นต้นเหตุของการเปิดแบบจิตตกก็คือเพราะว่าคนที่นั่นเขาก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นมันไม่แปลกที่มันจะเปิดแบบนี้เพราะว่าจังหวัดเปิดแบบไหนก็แสดงว่าคนที่นั่นเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าจังหวัดที่ไม่ได้บอกจังหวัดไหนนะมีรายได้จากการท่องเที่ยวก่อนโควิดถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งจังหวัดเนี่ยเขาจะสนใจเสียงของคนในพื้นที่ด้วยซึ่ง90กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากการท่องเที่ยวแต่เขาอ้างว่าเขาสนใจเสียงของคนในพื้นที่คือไม่รู้ว่ามีเหตุผลแอบแฝงอะไรหรือเปล่าที่ทำเป็นสนใจถ้าเป็นออฟเนี่ยนะออฟก็เดินหน้าของออฟไปเลยคือออฟไม่ได้บอกถูกนะ ก็คือไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น90กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากการท่องเที่ยวฉะนั้นเราต้องไปเน้นเรื่องนั้นทำมาเป็นฟังเสียงของคนในพื้นที่เอาครับก็คือเรามีต้นเหตุของหัวข้อมาฝากละกันอันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ของใครสักคนหนึ่งละกันนะครับยกตัวอย่างนะขนาดเข้มงวดแบบนี้ยังมีการตรวจเชื้อเจอตั้ง100กว่าคนถ้าไม่เข้มงวดก็จะมีการแพร่เชื้อเท่าไหร่ถ้าเกิดการแพร่เชื้อทุกอย่างก็จบคุณจะให้เหมือนกรุงเทพหรือยังไงตายคาบ้านกันทั้งครอบครัวไม่มีเตียงตายกันข้างถนนที่นี่ยังปกติดีคนพื้นที่เขารู้ดีมาตรการต่างๆจะผ่อนคลายขึ้นตามลำดับ อันนี้เป็นการเริ่มต้นคอลัมน์ใหม่ <laughs> อ่านคอมเมนต์ลบไม่ใช่ลบกับประเทศนะลบกับเรา ดูจากคอมเมนต์และดูจากชื่อก็แน่นอนเป็นคนที่อยู่ที่นั่นแน่ออฟก็เลยบอกเลยไงว่าไม่เคยพูดให้กับคนที่ทำงานท่องเที่ยวเลยออฟพูดให้กับคนที่ฟังช่องเราติดตามช่องเราประจำก็คือคนที่มาจากต่างประเทศทุกคนหมายถึงว่าทั้งคนที่รอแฟนรอครอบครัวที่จะมาจากต่างประเทศทั้งคนที่อยากจะเดินทางออกนอกประเทศแล้วก็อยากจะกลับประเทศแบบปกติเหมือนที่ชาวโลกเขาเป็นกัน หรือทั้งคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะกลับมาประเทศไทยทั้งคนต่างชาติหรือคนไทยที่อยู่ที่นั่นที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะกลับมาประเทศไทยแบบที่ไม่ได้ต้องวุ่นวาย ก็คือเราไม่ได้จะทำแปลกแยกจากชาวโลกเราก็แค่รู้ว่าชาวโลกเขาทำกันยังไงแต่ประเทศนี้ อย่างที่บอกนะครับอย่ากัดกันเองหมายถึงว่าคนที่เห็นต่างเนี่ยอย่ามากัดกันเองกับเราก็คือไปดูนู่นไอ้คนที่มันเป็นต้นตอคือไอ้ข้างบนนู่นที่เป็นต้นเหตุทุกอย่าง ย้ำเลยนะอย่ามากัดกันเองกับเราคนสร้างเรื่องมันนั่งหัวเราะอยู่ข้างบนนู่นมาดูคนในประเทศกัดกัน ทั้งที่ไม่สมควรเลยทุกคนเป็นเหยื่อของคนข้างบนทั้งนั้น แต่ต้องมาทะเลาะกันเองทำไม แล้วนิสัยพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยไม่ได้บอกว่าชนชาติไหนก็แปลกอะว่าถ้าเกิดเห็นใครที่ได้ดีกว่าก็จะอิจฉา แต่เห็นใครที่ด้อยกว่าก็จะสงสารทำไมอะเป็นกลางไม่ได้เหรอเห็นคนที่ได้ดีกว่าก็เฉยๆอ่ะไม่ต้องยินดีก็ได้เห็นคนที่ด้อยกว่าก็ไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกบางทีเขาอาจจะไม่ได้แย่จริงอย่างที่คิดก็ได้ เกากลางๆไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยไม่ได้หรือ ออฟรู้เลยว่าความคิดของคนในพื้นที่ตอนนี้ที่ทำตัวเป็นเด็กดีมานานเขาปิดเขาไม่ยอมเปิดทั้งที่มันเปิดได้ตั้งนานแล้วแค่นี้ก็ดีแล้วอันเนี้ยที่ปิดกั้นไม่ให้คนทั่วไปในประเทศเข้าเนี่ยแต่ความจริงนะมันก็มีคนเล็ดลอดเข้ามา คือเขาไปกั้นคนที่ทำตัวเป็นเด็กดีกันหมดใช่ไหมเขาไม่ให้เข้าเราก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีนั่นแหละเหมือนชายแดนนั่นแหละไม่งั้นจะระบาดจากไหนล่ะ เพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขของการติดเชื้อของต่างชาติเนี่ยน้อยจนแทบไม่ใช่คือต่างชาติที่เข้ามาในแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมีคนที่ตรวจเจอโควิดเนี่ยน้อยจนไม่รู้จะน้อยยังไงแล้วเผลอๆเป็นซากเชื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ที่ติดเนี่ยคือคนในพื้นที่ นั่นแหละมันคือจุดนั้นแต่ว่าคุณก็ไปเข้มงวดผิดคน คุณไปเข้มงวดกับคนที่เข้ามาเอาเป็นว่าจนถึงป่านนี้ออฟเชื่อเลยยังไม่ถึง10คน ที่เข้ามาในต่างชาติหรือคนที่มาจากต่างประเทศเข้าในแซนด์บ็อกซ์เนี่ยตรวจเจอเชื้อแค่แถมตรวจทั้ง4รอบอ่ะแล้วคนพื้นที่คุณตรวจกี่รอบแล้ว คนที่เข้ามาแบบทางช่องต่างๆโดยที่ แบบลับๆเนี่ยคุณตรวจเขากี่รอบแล้วไม่งั้นจะไม่มีการระบาดแบบนี้หรอก นะแต่ว่าก็ยังไงกัดกันเองผิดคน เอาต่อนะครับคนเดิมเลยคุณไม่รู้เรื่องพฤติกรรมนักท่องเที่ยวเลยฉันไม่รู้เลยเหรอฉันนี่แหละคือนักท่องเที่ยว เช่นการใช้เวลาก่อนเดินทางจำนวนวันที่จะพักแต่ละที่ห่วงจังหวัดอื่นเถอะตายคาบ้านกันทั้งครอบครัวเผากันจนเมรุพังแล้ว เอาไม่ได้บอกว่าใครนะแต่รู้เลยว่าคนพูดแบบนี้คือคนที่กำลังดีใจกับการเปิดไม่รู้เหมือนกันนะก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนในจังหวัดนั่นแหละที่จะพูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่อารมณ์คนทั้งประเทศในปีที่แล้วเนี่ยคือแบบนี้ ก็คือมองประเทศอื่นที่เขากำลังระบาดหนักเนี่ยคือสถานการณ์ของประเทศบางประเทศเนี่ยกับทั้งโลกเนี่ยปีที่แล้วกับปีนี้มันสลับกัน ประเทศบางประเทศเนี่ยปีที่แล้วเล่นเลขศูนย์เรา perfect คนข้างนอกเขาติดเชื้อเขาตายกันเยอะแยะก็เลยไปรังเกียจคนนอกประเทศ แล้วปีนี้ไงตัวเองระบาดหนักแต่ว่ามีบางพื้นที่ที่อาจจะโชคดีกว่าที่อื่นเขาเพราะว่าออฟเคยอ่านข่าวเจอเลยการที่จะขอเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่เปิดก่อนเนี่ยจะทำให้คุณมีโอกาสได้วัคซีนมากกว่าที่อื่น แล้วคุณก็ได้ฉีดก่อนเขา ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรืออะไรแต่ว่าเมื่อคุณโชคดีกว่าเขาคุณก็ไม่ควรจะมาตั้งท่ารังเกียจเขา ว่ากลายเป็นว่าเนี่ยประเทศซ้อนประเทศไงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วก็ปิดกั้นความน่ารังเกียจจากพื้นที่อื่นที่ติดเชื้อกันจนตายคาบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ย ไม่ให้เข้ามาเนี่ยคือคำพูดแบบนี้คือคนที่อยู่ที่นั่นแน่ๆแถมเราก็รู้ข้อมูลมาอีกว่าบางคนที่ทำงานที่นั่นจังหวัดนั้นน่ะ แต่ไม่ได้มีทะเบียนบ้านที่นั่นน่ะเขาก็ไม่ได้ฉีดก็คือกลายเป็นว่าไงอภิสิทธิ์ให้กับคนที่มีทะเบียนบ้านที่นั่นบางคนมีทะเบียนบ้านที่นั่นแต่ตัวเองจริงๆไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ได้สิทธิ์นะคือเอาเป็นว่าตัวอยู่ที่นั่นแต่ไม่มีทะเบียนบ้านไม่ได้ มีทะเบียนบ้านแต่ตัวไม่ได้อยู่ที่นั่นได้สิทธิ์ครับก็คือคนแบบเนี้ยคือคนเดียวกันทั้งนั้นนะที่เขาพูดนะคนที่อยู่แต่บนเกาะจริงๆอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าผิดไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ต่อนะคือไม่รู้เขามาฟังเราทำไมนะ ถ้าคิดว่าดีอยู่แล้วทำไมถึงมาฟังล่ะ ก็มาฟังเพื่อให้ได้ข้อมูลอีกด้านนึง ฟังทำไมล่ะก็ตัวเองดีอยู่แล้วก็ไปทำอะไรของตัวเองไปสิ ต่อนะคนที่เขาพูดนะคนที่มาเชียร์คุณเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เดินทางท่องเที่ยวเขาแค่ไม่พอใจที่แฟนเดินทางเข้าไทยลำบากกว่าแต่ก่อนนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ซีเรียสหรอกเรื่องพัก7วันต่อพื้นที่ปกติเขาก็พักแบบนี้อยู่แล้วราคาก็ถูกกว่าเมื่อก่อนมีแต่พวกคุณนี่แหละที่บอกว่าแพงผมให้ความรู้นะ คือเราไม่ได้บอกว่าโรงแรมแพงเราบอกว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งหมดเนี่ยแพงเข้าใจไหมค่าที่พักมันถูกลงแน่เพราะว่าคุณจะต้องให้ราคามันถูกก่อนตั้งแต่แรกๆเพื่อดึงดูดเขาแต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมันแพง ก็คือก่อนมาก็ตรวจโควิดแล้ว ค่าประกันค่าเครื่องบินต้องบินตรงเข้าภูเก็ตก็จะแพงกว่าปกติอยู่แล้ว ค่าตรวจโควิดอีก3รอบในภูเก็ต แล้วหลังจากจบ14คืนแล้วเขาก็ไปได้แค่อีก3จังหวัดที่เหลือเท่านั้น เราก็บอกว่าแสดงว่าภูเก็ตเนี่ยไม่ได้สนใจแฟนฝรั่งแต่ต้องการเฉพาะนักท่องเที่ยวตัวจริงถูกต้องไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกหรอกแต่หากคุณคิดเอาแต่ความสะดวกของตัวเอง <laughs> จะบอกเลยนะให้ความรู้คุณกลับบ้างนะ คนที่มาในเวลาเนี้ยมีแต่คนจำเป็นทั้งสิ้นนักท่องเที่ยวตัวจริงเขาไม่น่าโง่ที่จะมาหรอก ที่พูดเหมือนว่าเราไม่ได้รู้จริงอะไรเนี่ยนะคนที่มาเนี่ยคือคนที่เขายอมรับกฎฉะนั้นมันจะไม่ได้มีบ่นอะไรมากขนาดนั้นหรอกเพราะเขายอมรับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมรับเขาก็ไม่มาไง เอาสุดท้ายแล้วกันนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ภูเก็ตสมุยก็เหมือนกรุงเทพแล้วคนไทยยังเอาตัวไม่รอดใครจะกล้าเข้ามา บอกเลยนะว่าถ้าคนที่ได้วัคซีนก่อนเนี่ยคือคนกรุงเทพเขาไม่พูดแบบนี้หรอกเพราะเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแต่ว่าเอาเฉพาะจังหวัดอื่นนอกกรุงเทพที่ได้วัคซีนก่อนแล้วทำตัวแบบนี้เนี่ยนะมันก็เหมือนทางประเทศบางประเทศปีที่แล้วอะที่รังเกียจคนต่างประเทศเพราะว่าตัวเองนี่ยังบริสุทธิ์นะแล้วตอนนี้ตัวคนในจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยทำตัวเองเหมือนคนบริสุทธิ์แล้วก็ตอนนี้เริ่มตั้งแง่กับคนพื้นที่อื่นในประเทศแหละ ก็คือคนพื้นที่อื่นในประเทศเนี่ยมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องโควิดก็จะยังไม่รู้ว่าคนพื้นที่เล็กๆเนี่ยเขาคิดกันยังไง ฉะนั้นเป็นเด็กดีใช่ไหมในปีที่แล้วเนี่ยเขาปิดเขาจะอะไรยังไงมีข่าวเมืองร้างอะไรยังไงก็เป็นเด็กดีก็จงอยู่กับคุณพ่อที่แสนดีต่อไปแล้วก็มาดูกันว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับก็เอาเป็นว่าเราไม่ได้อยากให้ปิดนะเราบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วเปิดก็ดีจะได้เลิกวุ่นวายสักทีเราก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับคนที่ความคิดยังย้อนยุคอยู่ เปิดต่อก็ดีมีนักท่องเที่ยวเยอะก็ดีจะได้เลิกวุ่นวายกันสักทีนะครับ คือความจริงมันไม่ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ได้เกิดจากใครพูดแต่มันเกิดจากว่าคนข้างบนไงบอกแล้วไงว่า แทนที่จะมัวแต่จะมากัดกันเองเนี่ยนะ ต้องไปจัดการไอ้คนข้างบนโดยเฉพาะคนที่เอาแต่สั่งซีโนมาเนี่ยหรือว่าเคยมีข่าวหลุดรอดมาว่าเผลอหลุดปากว่าถ้าสั่งอะไรอะไม่แน่ใจไฟเซอร์หรืออะไรอย่างนี้มาเร็วเนี่ยไอ้ที่เราสั่งซีโนมาเยอะๆเนี่ยก็เสียหน้าสิเห็นไหม นี่คือต้นเหตุคือการสั่งวัคซีนช้าแล้วทีนี้บางพวกก็ได้วัคซีนไปก่อน แล้วก็ทำมาเป็นตั้งแง่กับจังหวัดอื่นแต่อย่าลืมนะวัคซีนที่คุณได้คืออะไร มิน่าคุณก็เลยไม่กล้าเปิดเต็มที่ไงเพราะว่าคนหัวเนี่ยเขารู้ว่าวัคซีนมันไม่ได้ดี คิดดูนะมีอย่างที่ไหนตัวเองก็ฉีดไปเยอะมากพอสมควรคือถ้าเกิน 50% ก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมคนเข้ามาก็ฉีดแถมยังตรวจอีก4รอบยังกลัวเขาอีกยังกังวลอีกคนในประเทศที่พยายามไปปิดกั้นเขาอะคุณก็มีกฎอยู่แล้วคนอื่นเขาก็ต้องยอมรับกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่า ฉีดซีโน2เข็มหรือแอสตรา1เข็มแถมตรวจโควิดคนในประเทศคุณก็ไม่ต้องกลัวเขาแล้วแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือยังไงออกคน12กลุ่มมาครอบอีกว่าต้องผ่านด่าน1ใน12นี้แล้ว ถึงจะเข้ามาได้ แล้วก็ยังต้องฉีดและตรวจด้วย2ชั้นเลย เอาเป็นว่าตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยไม่มีอะไรต้องน่ากลัวอีกต่อไปแล้วก็ยังไปกลัวเขาแสดงว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความมั่นใจใดๆทั้งสิ้น ครับก็กลับมาส่วนของข่าวนะครับ ก็ออฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคอมเมนต์ลักษณะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีหรือมีออฟไม่เห็นเองก็ไม่รู้นะแต่ว่าตั้งแต่การระบาดมันหนักขึ้นเยอะเนี่ยนะอยู่ดีๆก็โผล่มาจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะคนนี้หรอกมีคนอื่นด้วยอยู่ดีก็โผล่มาเหมือนก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอยู่ดีก็โผล่มานะเหมือนพวกคนที่เข้ากลุ่มฟังทั้งที่คนเขาไม่ได้เชิญเพราะว่ากลุ่มของเราที่ออฟพูดเนี่ย ก็คือคนกันเองทั้งนั้นเอาเป็นว่าโดยรวมคือกลุ่มลูกค้าละกันอ่ะเราคือกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่คนที่จะจากต่างประเทศเข้าไทย แต่ดูเหมือนว่า คือไม่รู้คนนี้เขาทำอะไรนะแต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เองแล้วกันกลับไม่มีความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น เขาก็เอาแต่ละเมอของเขาว่าคนที่เข้ามาเขาก็ยินดีเข้ามาทั้งนั้นแหละก็มันมีได้แค่นี้ไงเดี๋ยวตัวเลขก็ปรับอีกข่าวการท่องเที่ยวบอกว่าปีนี้อยากได้3ล้านพอมีข่าววันก่อนที่เพิ่งพูดไป ล้านหนึ่งก็ดีแล้วหมายถึงว่าคนละคนพูดนะ การท่องเที่ยวก็ละเมอขอ3ล้านปีนี้แต่ว่าอินบาวบอกว่าล้านหนึ่งก็ดีแล้วเดี๋ยวคอยดูตัวเลขจะลดลงหรือเปล่า คือคนที่เข้ามาหลอมแหลมเนี่ยคือคนที่เขายอมรับมาตรการอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อเลยว่าส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำเป็นคนที่มีความจำเป็นที่เข้ามา เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ perfect ที่สุดของประเทศฝรั่ง ช่วงหน้าร้อน summer เขาเที่ยวกันเองได้ โควิดเขาก็ไม่ได้ระบาดมากของเรานี่แหละกลายเป็นอันตรายกว่าเขาตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ไหมเขาก็ส่วนใหญ่จะเน้นเที่ยวของเขากันเองอยู่แล้ว แสดงว่าคนที่อยากเที่ยวจริงๆเนี่ยเขาจะยังไม่มา ครับเอาตามข่าวสักทีนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือยังไงเขาก็ยันนะ กูเข็ดแฟนบล็อกของเราเนี่ย ก็คือตอนนี้บล็อกแฟนนะ เข้ามาเจอกันยากนะ ที่เอาบอกตอนต้นเนี่ยเราก็ไม่ได้การันตีว่าใครจะทำได้นะ เดี๋ยวเผลอๆออกข่าวไปปุ๊บเดี๋ยวเขาห้ามขึ้นมาอีก ก็คือไอ้มาตรการนั้นน่ะที่สกัดคนในประเทศด้วยกันเนี่ยไม่ให้เข้าเนี่ยก็คือ 3-16 สิงหาเนี่ยหวัง save ภูเก็ต save ประเทศไทยคือเอาประเทศไทยมาอ้างนะ เอาเป็นว่าอย่างที่บอกนะ ที่เราฉะมาตลอดคือบนๆนะ คนจัดการประเทศนะ เอาก็ไม่ได้หมายว่าคนในพื้นที่ส่วนใหญ่คิดแบบนี้นะ ดูเหมือนว่าคนจัดการประเทศของเราเนี่ยจะเก่งแต่ปิด ไม่มีอะไรที่เป็นมาตรการแปลกใหม่ ก็คือเขาก็ตั้งว่าคือยังไงก็มีแต่ปิดกับปิดอ่ะคือเขาแค่ไม่กล้าปิดหมดตั้งแต่ต้นเท่านั้นเอง เขาก็ ปิดนิดๆหน่อยๆเขาจะได้ไม่ต้องชดเชย เชื่อเลยไอ้การที่เปิดแซนด์บ็อกซ์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือนอกจากหน้าตาว่าฉันยังเหลือผลงานอยู่บ้างในช่วงนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือจะได้ไม่ต้องชดเชยให้กับธุรกิจท่องเที่ยวพวกนี้ ก็เปิดแล้วไงเปิดแล้วไงอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันสร้างคำขวัญขึ้นมาว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เดี๋ยวต่อไปจะดีขึ้นปลายปีนี่แหละมาตึมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกนี้เขาก็หลงระเริงกันไปว่าเดี๋ยวตอนนี้อดทนกันไปก่อนนะ ช่วยกันปกป้องให้บีบเชื้อให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เดี๋ยวปลายปีต่างชาติมาตึมแน่เลย มันคงจะมากกว่านี้แหละ แต่ก็มาดูกันว่าจะมากกว่ากันสักแค่ไหน ก็คือยังไงเขาก็ยันนะครับ ว่าจะไม่ปิดทั้งที่ก่อนเปิดเนี่ยก็ขู่สารพัดบอกว่าถ้าเกิน 90 คนต่อสัปดาห์เนี่ยนะซึ่งเขาบอกว่า 90 เนี่ยควรจะเป็นตัวเลขต่างชาติทั้งหมด ไม่ควรจะนับคนในพื้นที่ และตอนนี้คือจะพยายามกลับลำว่ายังไงก็จะไม่ปิด ก็คือไม่ปิดแซนด์บ็อกซ์แต่ไปปิดกั้นคนในประเทศแทน ก็คือยกระดับมาตรการคัดกรองการเดินทางเข้าภูเก็ต มาตรการควบคุมการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวในภูเก็ต ปิดสถานที่เสี่ยงอ๋อขอคอมเมนต์นิดนึง แฟนพักอยู่ภูเก็ตแถวป่าตองตอนนี้ เงียบมากๆ ร้านอาหารก็หากินยากมาก และเสียความรู้สึกที่สายการบินในประเทศไทยปิด ไม่สามารถออกต่างจังหวัดได้ครบ 14 วันเลยกลับประเทศ จ่ายเงินตั้งเยอะได้เห็นแค่ทะเล แฟนก็ไม่สามารถ หมายถึงว่าตัวคนที่อยู่ไทยก็ไม่สามารถเดินทางไปหาได้ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกันสังเวยนะครับ เพื่อโครงการแซนด์บ็อกซ์จะได้เดินหน้ากันต่อไป ถ้ามันสำเร็จจริงๆก็ดี แต่ว่าตอนนี้คือทั้งในจังหวัดเองก็ปิดไปหลายส่วนใช่ไหมไม่ได้บอกว่าปิดหมด คนในประเทศก็เข้าไม่ได้ เพื่อรักษาโครงการนี้ต่อไป ที่อ๊อฟเคยบอกไปในคลิปก่อนว่าไม่รู้มันได้กับเสียไม่รู้อันไหนมันคุ้มกว่ากัน แล้วก็เขาก็ยังปากแข็งว่าทางจังหวัดขอยืนยันว่ามาตรการที่สกัดกั้นเนี่ยที่บอกไปอ่ะ 3-16 สิงหาห้ามคนทั่วไปในประเทศเข้าเนี่ย นะครับอันนี้คือย่อมาตรการลงมา ไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินการของภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์แน่นอนซึ่งเปิดรับเฉพาะต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วมาเที่ยวในภูเก็ตอย่างน้อย14 คืน จึงจะออกไปเที่ยวพื้นที่อื่นในประเทศไทยได้ไม่หมายเหตุหน่อยละครับเหลืออีกแค่3พื้นที่ จริงๆกรุงเทพก็มาได้นะไม่ใช่มาไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้เรื่องก็คือมันก็มีสายการบินสีเหลืองอะไรเงี้ยที่จัดเที่ยวบินสักวันละ1ครั้งหรือยังไงไม่แน่ใจอ่ะ มาที่อู่ตะเภาแล้วก็มีรถรับมาที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นคนเขาบอกว่าแพงมาก หรือว่ามีบริการรถซึ่งตอนนี้ก็คงจะได้จังหวะกันนะก็คือจาก ภูเก็ตเข้าไปจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็คือออกได้ไงแต่คนทั่วไปเข้าลำบาก แล้วก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง จุดประสงค์ของการออกคำสั่งล่าสุดเนี่ย 3-16 เนี่ยคือต้องการ save ภูเก็ต save ภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ save ประเทศไทย อ๋อตอนนี้ใช้คำพูดนี้นะด้วยการยกระดับมาตรการจากเบาไปหนักเพื่อควบคุมการระบาดของโควิดให้ได้และสามารถเดินหน้าเศรษฐกิจได้ด้วยกลายเป็นว่าทั้งประเทศนี้ก็คือจะมาพึ่งจังหวัดนี้ แล้วข้อสังเกตของออฟก็คือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวยังมีแค่10,000 กว่าคนแล้วก็ถ้ามามากกว่านี้คือยังไงเพราะว่าดูจากคำพูดแล้วเนี่ยแค่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเขาก็ปิดสารพัดกั้นสารเพแล้วถ้าเกิดเข้ามามากกว่านี้สักไม่ต้องถึงล้านหรอกแค่แสนน่ะจะยังคงเป็นยังไงจะทำยังไงอีกห้ามคนในจังหวัดทุกคนออกนอกบ้านยกเว้นคนทำงานท่องเที่ยวไหม เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาได้เดินกันได้แล้วคนในจังหวัดห้ามออกหมดเลยคนในประเทศอย่าหวังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามามากขึ้นตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมามากขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นแล้วก็ประเทศยุโรปหรือประเทศฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวก็จะมามากขึ้นเป็นเรื่องปกติ เขาก็เลยเดาว่าไอ้ที่ปิดเยอะๆเนี่ยที่เห็นตัวเลขน้อยๆแล้วก็พยายามทำใจกันได้เนี่ยเพราะว่าคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงทดลอง เอาเป็นว่าเขาเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะพยายามดิ้นสารพัดเพื่อที่จะไม่ให้กลับไปปิดอีก ครับสุดท้ายนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวนะ คือมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมเปิดแล้วไม่อยากจะปิดไม่มีใครอยากให้ปิดเอาก็ไม่อยากให้ปิดอย่างที่บอก แต่ว่ามันเหมือนความรู้สึกอ่ะเหมือนเซนส์ของเราเนี่ยนะมันรู้สึกว่าวิธีนี้มันไม่ถูกต้อง เป็นวิธีที่เหมือนทางประเทศเคยทำเมื่อปีที่แล้ว มัน ง่ายเกินไปคือปิดทุกอย่างง่ายดีอันนั้นเอาพูดมาตลอดถ้าเคยใครฟังมาจะเคยพูดคำนี้ปิดทุกอย่างง่ายดี คือมันไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือที่จะให้คนที่มาจากนอกประเทศเนี่ยโอเคเรื่องให้ฉีดวัคซีนก่อนเข้ามาเนี่ยรับได้แต่การที่ขอ COE ซื้อประกันตรวจ4รอบมันเยอะเกินไป ให้เขาเข้ามาง่ายๆกว่านี้โดยที่เอาแค่ฉีดวัคซีน ส่วนคนในประเทศก็คือมีความเข้มงวดหน่อยก็ไม่แปลกอะไร แต่ว่าอันนี้คือถึงขั้นปิดกั้นสารพัดขนาดฉีดวัคซีนตรวจโควิดยังไม่ให้เข้า คือถามว่าเข้มงวดผิดเรื่องไหมฉีดวัคซีนตรวจโควิดแล้วเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วก็ควรจะให้เข้าแต่แสดงว่าขนาดอย่างนี้คุณยังไม่ไว้ใจเขาเนี่ยมันคืออะไรมันคือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยคือเขาแค่ทำแค่ปิดปิดปิดอย่างเดียวง่ายดีอย่างนี้หรือเขาก็ต้องมีมาตรการของเขา เขาต้องมีความเชื่อใจกันอันนี้คือคนในประเทศฉีดและตรวจแล้วเขาก็ยังไม่วางใจเนี่ยมันหมายความว่าอะไรตกลงมาตรฐานของการไม่กลัวของคุณเนี่ยมันคืออะไร เอาเป็นว่าตอนนี้คือบางจังหวัดก็คือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใครอยากจะเข้ามาเนี่ยต้องทำอะไรเยอะแยะใช่ไหมมาจากต่างประเทศฉีดวัคซีนตรวจโควิด4รอบซื้อประกัน และต้องอยู่ในพื้นที่ตามที่เขากำหนดส่วนคนในประเทศฉีดวัคซีนและตรวจโควิดยังไม่วางใจ เข้าได้เฉพาะบางคนที่มีความจำเป็นจริงๆ อันนี้คือประเทศไหนเขาทำแบบนี้คือถ้าจะปิดก็ปิดหมายถึงว่าถ้าจะปิดตั้งแต่แรกก็ทำเราก็เข้าใจแต่เปิดแล้วก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสารพัดแล้วอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของจังหวัดจะได้ไม่ปิดอีกแล้วคอยดูคนมาแค่นี้ก็ยังเป็นแบบนี้ถ้าคนมามากกว่านี้สักแสนกว่าคนขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปตรงนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ